มาอีกรอบแล้วครับ รอบนี้น่าจะรับ ทั้ง7ท่านออกนอกพื้นที่ครับไปออกไป โอ้ใช้เครื่องบินลำใหญ่เหมือนเดิมว่าจะลำเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย เตรียมพร้อมมาแล้วครับดูด้วยกันนะครับปฏิบัติการ เคลื่อนย้าย คนแก่ทั้งหมด7ท่านนะครับออกจาก พื้นที่ประสบภัย จังหวัดเชียงรายนะครับน้ำท่วม เขาน่าจะไปเตรียมมือ โอ้โหลมแรงแล้วเนี่ย จะมีพี่คุณท็อปคุณไทยนะครับ อยู่บนนู่นบ้านหลัง ไปเลยเราคอยหนึ่งท่านไปแล้วครับนั่น ขึ้นไปแล้วครับเอาคนแก่ขึ้นไปหนึ่งท่านแล้ว เคลื่อนย้ายไปแล้วหนึ่งท่านไปแล้ว อันนี้ถ่ายทอดสด ทางช่อง นคร45นะครับ มูลที่ร่วมกตัญญู นคร45อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดตามให้พี่เขาด้วยนะครับ ผมตามพี่ตั้งแต่สมัยผมทำงานอยู่ที่สมุทรสาครแล้วนะครับ นคร45โอ้โหดูดีครับ อันนี้กองทัพ อันนี้เป็นเครื่องบินของกองทัพบกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเมื่อกี้กองทัพ เมื่อกี้ไอ้เครื่องบินม้าขาว หนึ่งท่านไปแล้วครับ จะมีคนแก่ที่ไม่สบายอยู่บนบ้านหลังนี้ประมาณหลายท่านนะครับผม เอาฮอลงจากลงบนหลังคาบ้านเลยครับ ดูด้วยกันยาวๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเสร็จนี้ผมก็จะไปตลาดส้มปล่อยน้อยต่อ กองทัพไทยครับผม เครื่องบินของทหารนะครับผม โอ้กล้องดีของกล้องนครนี่ชัดเจ๋วอยู่ ดูน้ำพี่น้องดูกระแสน้ำไหลเชี่ยวมากน่ากลัวมากเลยครับ แต่น้ำลดลงไปประมาณ2 เมตรแล้วนะครับจากทั้งหมดเกือบ4 เมตรนะ อันนี้ส่งกระเช้าลงมาแล้วครับ น่าจะเป็นกระเช้า โอ้แดดส่องหน้าไหม แสงส่อง ดูลมแรงโอ้ยน้ำก็ไหล ทีมของคุณไทยนะเรือกู้ชีพ รอ standby อีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าที่แรกว่าจะขนทางเรือเห็นว่าอย่างนั้นแต่พอดี คนแก่เยอะเกินก็เลยต้องเอาเปลี่ยนแผนใหม่เอาเรือเอาอากาศยาน มารับ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไปครับ โอ้โห ลงมาอีกแล้วครับมาท่านหนึ่งแล้วนั่นไปครับท่านหนึ่งครับ โอ้ใส่กรงเลย อันนี้เป็นการลำเลียง ผู้ประสบภัยนะครับออกจาก บนบ้านหลังนั้นจะมีคนแก่ประมาณ7ท่าน ผู้สูงอายุครับ น่าจะมีคนป่วยด้วยนะเห็นว่ามีคนป่วยด้วย เมื่อเช้าครับมาดูบ้านหลังหนึ่งแล้วผมดูไลฟ์สดแต่ว่าเอาออกไม่ได้น้ำมันแรงจัดเมื่อเช้า ต้องวางแผนกันใหม่2ท่านแล้วอีก อ๋อไปแล้ว
ไปก่อนทีละสอง
ทีละ2ไปแล้วครับเอา โชคดีครับผม สุดยอดครับ
เอาไปทีละสองนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เมื่อกี้ เอาไปได้ก่อนสองใช่ไหม ใช่
เหลืออีก เท่าไหร่วะ อีก5ดูน้ำกระแสน้ำดูดิพี่น้องดู อันนี้กองทัพเรือ
เฮ้ยติ
เอา สลับ
โอ้โหตีแน่นอน
ดูภารกิจการกู้ภัยครั้งนี้ผมก็ขออนุญาต
แล้วทีมอยู่ไหนทีมอ่ะ
ถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับเราจะไปส้มปล่อยน้อยต่อ
เอาเข้ามาที่ได้เลยเดี๋ยวอ่ะ
ภารกิจ อันนี้ไลฟ์สดจากนคร45นะครับ คุณที่ร่วมกตัญญู นู่นคุณบินอยู่บนหลังคาบ้านนู่นครับกับไอ้กองทัพเรือ
เฮ้ยเรือล่ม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 
เอา
เฮ้ยเรือล่มไปดูนักข่าวด้วย ไอ้นานไอ้นานไอ้นาน
เอาเรือล่มเหรอครับนั่น
แนนนักข่าว
โอ้โหเอางานเข้า
เห็นว่าน้ำมันแรงจริงๆครับไปดูไอ้นานไอ้นานอ่ะ
นักข่าวไปแล้วเว้ย เกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับเกิดอุบัติเหตุ ทีมของคุณไทยนะครับนี่มาช่วยอีกรอบหนึ่งแต่ว่าน้ำมันแรงจัดครับน่าจะเรือล่ม
โอ้โห ดูดิคนครบไหม ใส่ชูชีพอยู่ใส่ชูชีพอยู่
โอ้โหพี่น้อง เรือล่มครับเรือของคุณไทยนะ
พี่ไทยอยู่นี่พี่ไทยอยู่นี่ พี่ไทยอยู่นี่พี่ไทยเกาะอยู่นี่
โอ้โหพี่น้องครับ มาช่วยผู้ประสบภัยดันตัวเองมาเกิดอุบัติเหตุครับผม
พี่ไทยอยู่นี่ แต่มีชูชีพทุกคนมีชูชีพทุกคนมันคงจะไหลไปตามน้ำแค่นั้นแหละ ไม่ครอบไม่ครอบ
โอ้พี่น้องครับเกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้นี่ไลฟ์สดของนคร45
ไม่ครอบไม่ครอบ ไม่ครอบไม่ครอบไหลไปตามน้ำแหละ โอ้โห
เอาใจช่วยพี่น้องครับ
โอ้โหมันแรงมากทุกคนเห็นไหมครับว่ามันแรงอันตรายจริงๆเลยนะครับ
ดูดิครับพี่น้องครับดูโอ้ย
มันเอาง่ายๆคืออันตรายจริงๆเพราะการเข้ามาแต่ละครั้งนะทุกคนที่บอกว่าช่วยไปที่นู่นที่นี่แล้วเราพยายามเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้เนี่ยทุกคนอย่าโกรธพวกเรานะครับ
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องครับเรือของคุ
บางครั้งเหมือนเราบอกว่า จะเข้าไม่ได้นะครับ
ณเอกพันธ์
ผมเห็นบางคนอ่ะ
ประสบอุบัติเหตุล่มแล้วครับผม
เหมือนเราเข้าใจนะครับว่าห่วงใย
ของนักข่าวช่องไหนไม่รู้นะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะทุกคน เมื่อกี้พี่ไทยล้อไปดูทีมแล้ว เมื่อกี้นี่แกล้อไปนะแกล้อไหลไปดูทีมแกคงห่วงทีม
โอ้พี่น้องครับ อันนี้คือบ้านนะครับบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยที่มันหลบภัยกันเนี่ย ดูในน้ำขณะวิ่งผ่านทะลุบ้านมาเลยครับ
ดีว่ามันไม่นั่นอะไรไม่เป็นไร เรือมันใกล้นี้ได้มันเรือมัน
พี่ไทยความพี่ไทยความเรือความกับไหลดูแล้ว
พี่ไทยค่อยๆไปดูทีมครับพี่ไทยไหลไปดูทีมทุกคนปลอดภัยทุกคนปลอดภัย ทุกคนปลอดภัย แต่ต้นก็โผล่ขึ้นมาหมดแล้วผมเห็นโผล่ขึ้นมาหมด
อ๋อปลอดภัยครับผม
ฮะ มีอมรินทร์2 คนอยู่บนเรือด้วย
อ๋อช่องข่าวอมรินทร์
ฮะ ทุกคนโผล่หัวมาหมดนะไม่เป็นไรผมไหลไปดูไหลไปอยู่ด้วยกันน่ะ
โอ้โหครับพี่น้องนี่สดๆเลยนะครับผมนี่จากช่องนคร45ของร่วมกตัญญูครับ โอ้โหสุดยอดพี่น้องครับ ไม่ใช่ง่ายเขาไปกู้ภัยดูดิพี่น้องครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะพี่น้องครับรถเรือกู้ภัย นำโดยคุณเอกพันธ์
น้ำมันแรงจริงๆครับน้ำมัน
ค่อมครับผมเมื่อกี้นะ
นั่นไงไอ้โดงอ่ะไอ้โดงเด้อไอ้โดงแล้วก็ขากระเพกมันเป็นไรวะ
มีนักข่าวอมรินทร์2 ท่าน
ไอ้โดงขากระเพกแล้วน่ะ ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
น้ำแรงมาก
คือเรืออย่างนี้อย่างเงี้ยขวางไม่ได้เลย คือขวางไม่ได้เลยแบบเนี้ย เอาทีมให้เข้ามาให้ทีมเข้ามาหน่อย
พี่ครับหลวงพี่
ขอทีมเข้ามาขอทีมเข้ามาช่วยเดี๋ยว
หลวงพี่ครับหลวงพี่ พี่แจ้งทีมหน่อยครับใกล้เคียงครับให้เข้ามาในซอยบ้านเกาะทรายครับพอดีเรือตอบโต้ทีมของ
ลำสองอะลำดำ
ที่พี่ไทยคว่ำครับแล้วมีนักข่าวอมรินทร์ ลอยไปเหนือน้ำไปทางนู้นครับ พี่โด่งได้รับบาดเจ็บครับ
ตอนนี้ กำลังวอช่วยกันครับ น่าจะปลอดภัยทุกท่านเพราะมีชูชีพหมดทุกท่าน โอ้พี่น้องดูดีเดี๋ยวน้ำ
แล้วต้นเป็นอะไร
ตอนนี้มีเรือตอบโต้ภัยพิบัติลำดำของมูลนิธิร่วมกตัญญู
ดาราสองอะเรือดาราสอง
เรือดาราสองโดนกระแสน้ำพัด พลิกคว่ำ แล้วตอนนี้พี่ทั้งคนทั้งเรือลอยไปในน้ำแล้วก็ พี่โด่งกับทีม
ได้รับบาดเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บครับของกำลัง ครับ ที่หมายครับ
ทราบเปลี่ยน
ยังไงขอเจ็บ
โอ้ไม่คาดฝัน
อุปกรณ์ปฐมพยาบาลติดมาด้วยเปลี่ยน
ไอ้โดงขาวก็เพกเลย มันต้องเจ็บไม่งั้นมันไม่เดินอย่างนั้นหรอก
ตอนนี้ ดาราสอง เรือด้วย ปลอดภัยครับ แต่ น่าจะได้รับบาดเจ็บครับ
ตอนนี้กำลังรอเรือ
ด้วยครับ นักข่าว
อีกลำหนึ่งมาช่วยครับ อันนี้ผู้บาดเจ็บครับ น้ำมันแรงมันอาจจะ น่าจะลอยไปกระแทกกับอะไรสักอย่างครับเห็นเกาะกันไว้อยู่นะ
แนนตัวมันเตี้ย
ใช่
มองอยู่นู่นไกลๆนู่นครับ
แนนตัวเตี้ย
เราไป บนเรือพี่คนนักข่าวสองคน
มีแนนช่างภาพ มีนั้น น้าต้น
ตรงหน้าด่านเลยอะพี่เกาะทรายอะครับที่ว่าเขาที่นายอดไลฟ์สดอยู่นะครับ
ดูน้ำแรงพี่น้อง
เรือเข้าแล้วมันหลุดจากเรือป่ะขอเจ็บประสาน
นู่นคุณบินอยู่บนหลังคานู่น
หลุดแต่หลุดหมดเมื่อกี้เนี้ย
พี่ดูคุณโต้ก็ได้ครับเขาน่าจะรู้อะครับ
แล้วทุกคนใส่ชูชีพ
นักข่าวสองที่หนึ่ง นักกวนพี่อ้น
เดี๋ยวกำลังให้ทีมพี่ตีอะไรเข้ามาช่วย ฮะ
โอ้น้ำแรงมากพี่น้องเอ้ยดูดิ